ใช้ชีวิตในสังคมโลกนั้น
งานแถลงคุณธรรมอวอร์ด
ล้วนตระหนัก
มอรัลอวอร์ด
และต้องมีสิ่งเหล่านี้รอบตัว คุณธรรมเริ่มต้นจากตัวของบุคคล ต่อยอดไปถึงชุมชนและองค์กรตามลำดับ โดยกระจายจากพื้นที่เล็กๆ กระจายสู่วงกว้าง สู่ระดับภูมิภาค จังหวัด และระดับประเทศ คุณธรรมเป็นสิ่งที่หล่อหลอมทำให้สังคมมีความกลมเกลียวแน่นแฟ้น รวมไปถึงความน่าเป็นอยู่ของประชาชนในส่วนรวม โดยในครั้งนี้ ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม จัดงานแถลงข่าว เปิดตัวคุณธรรมอวอร์ด Modern Award 2022 ครั้งที่ 3 โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ทีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมเป็นประธาน เพื่อขยายผลความดีสู่สาธารณะ ยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศ
หัวใจสำคัญที่สุดคือเป็นงาน Moral Award ที่เราต้องการที่จะให้คนดีมีพื้นที่ยืนและความดีมีพื้นที่ในสังคมเราจัดกลุ่มใหญ่ๆออกมาเป็น3ประเภทก็คือว่ากลุ่มของบุคคลกลุ่มของชุมชนองค์กรและก็กลุ่มประเภทของสื่อตีค่าความหมายของคำว่าคุณธรรมให้เป็นพฤติกรรมพอเวลาออกมาเป็นพฤติกรรมปุ๊บแล้วไปรับรองที่ตัวพฤติกรรมนั่นหมายความว่าต่อให้เป็นเด็กเจนใหม่ต่อให้เป็นคนอยู่ในสภาวะการไหนสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ได้หน้าที่ศูนย์คุณธรรมก็จะทำหน้าที่ในการยกย่องชื่นชมในลักษณะนี้ได้วันนี้สิ่งที่ศูนย์คุณธรรมทำเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือคุณธรรมวัดได้ถึงขนาดสภาพัฒน์เอาเข้าไปเป็นตัวเลขแล้วกำหนดตัวเลขขึ้นมาแล้วด้วยอีกหน่อยภาครัฐแม้กระทั่งรัฐบาลอาจจะต้องหันกลับมาใส่ใจมากขึ้นว่าเวลาประกาศว่า GDP เปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์นั้นน่ะอาจจะต้องกลับมาดูว่า moral index มันกำลังขึ้นหรือกำลังลงและกำลังจะวางแผนวัดระดับรายจังหวัดและตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคลชุมชนองค์กรหรือว่าประเภทของสื่อนี้จะกลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้ว่าเองหรือแม้กระทั่งคนที่เป็น CEO ประจำหรืออาจจะเป็น CEO ระดับประเทศเช่นท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะต้องกลับมาดูว่าวิธีการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาทำกันได้อย่างไรเพราะศูนย์คุณธรรมกำลังจะถอดบทเรียนเชิงพฤติกรรมนี้แล้วออกมาเป็นธรรมเนียบความดีครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นแรงกระเพื่อมอย่างสูงครับ
โดยกิจกรรมนี้จะเป็นการค้นหาบุคคล ชุมชน องค์กร และสื่อสร้างสรรค์คุณธรรม เข้าพิจารณารางวัลคุณธรรมอวอร์ดในครั้งนี้ รวมไปถึงมีกิจกรรมเวทีเสวนา คนดีมีพื้นที่ยืน ความดีมีพื้นที่ในสังคม ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนทุกภาคส่วนในสังคม ให้ความสำคัญตระหนักถึงการร่วมกันสร้างสรรค์สังคม คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างด้านพฤติกรรม ด้านคุณธรรม ควรค่าแก่การยกย่องให้ครอบคลุมครบองค์ประกอบมากยิ่งขึ้น
จริงๆแล้วเราได้จากการประเมินนั้นเราได้รางวัลมาเนี่ยสิ่งที่เราภูมิใจก็คือว่า กลไกของภาครัฐ นะและกลไกของภาคีเครือข่ายที่ได้มุ่ง มาทำงานร่วมกันเนี่ยได้เห็นกระบวนการความสำคัญของชุมชน ได้มีการส่งเสริมนะการทำเรื่องของแผนทำยุทธศาสตร์ของแต่ละพื้นที่เข้าไปสู่ยุทธศาสตร์ของจังหวัด นี่คือพื้นฐานของการทำงานที่มันจะเป็นหัวใจสำคัญและความยั่งยืนต่อไป
สำหรับรางวัลคุณธรรมอวอร์ดปี 2565 นี้ มีทั้งหมด 3 ประเภท รวม 177 รางวัล ซึ่งจะได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ พร้อมเงินรางวัลมูลค่า 150,000 บาท โดยเน้นสร้างพื้นที่ความดีให้เกิดในสังคม ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมไทย รวมถึงการสื่อสารรณรงค์ขยายผลความดีที่ควรค่าแก่การยกย่อง ให้เป็นแนวทางต่อการนำไปปรับใช้และขยายผลในสังคมไทย ให้สังคมมีคนดี มีคุณธรรมต่อไปในอนาคต
Thailand Weekly.